วันนี้เราก็เอาภาพบรรยากาศการลงปุ๋ย Bio Active Soil ของพ่อหมอเกษตรนะครับผม เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ผมและพ่อหมอเกษตรได้ร่วมกันพัฒนาและทดลองเพื่อหน่อไม้ฝรั่งโดยเฉพาะ ประโยชน์ของปุ๋ย Bio Active Soil ทำให้ดินโปร่งถ่ายเทอากาศดี หน่อดก มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม และอะมิโน ทำให้หน่อใหญ่ ควบคุมเชื้อราในดินไม่ให้ระบาด ช่วยให้ต้นแม่ไม่แก่เร็ว เก็บหน่อได้นาน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลผลิตเราได้เพิ่มมากขึ้น ปุ๋ยตัวนี้ประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุมากมาย ที่มีประโยชน์ต่อหน่อไม้ฝรั่งของเรา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะไม่มีสารเคมีอันตราย ลดการใช้เคมีเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ปุ๋ยตัวนี้ยังไม่มีในท้องตลาดนะครับ กำลังศึกษาและพัฒนาเพื่อให้เหมาะกับหน่อไม้ฝรั่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเต้หน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดผลการทดลองของปุ๋ยตัวนี้นะครับ เราจะได้นำไปใช้กับหน่อไม้ฝรั่งของเรา เพื่อให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปนะครับผม